ระวังด้วยนะหลังวิ่งระวังด้วยนะครับ
เดินไปเลยพี่รีบเดินไปเลย
โอ้โห ครับ ไม่แน่ใจครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาทริปของนักโกะนะครับ โอเคครับมาดูเพื่อนๆนี่ครับสวัสดีครับเจอน้องคิวครับ มาไกล
เดี๋ยวก็รู้ครับผมเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ๋า
ก็เห็นนักกอล์ฟเข้าไปประจำอ่ะ
กี่ตัวครับวันนี้
อุ้ยอย่าถามอย่างนั้นเดี๋ยวก็ตกก่อน
กี่ตัวครับกี่ตัวครับ
พี่นนท์ถ่ายถ่ายตอนมันดึงสายแล้วขาดอ่ะไหนดึงสายขาดให้โชว์กล้องหน่อยดิ
ขอตัวแรกก่อน
เออไม่ขาดได้ไงไม่รู้
กี่ตัวครับวันนี้
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้
สิบโมงไปละ
โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวตามดูนะน้ำเช้าเดือดไหมปลาใหญ่นาโกะนะครับ
จากตกปลาหมึก
โอเคครับเพื่อนๆก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ใกล้ละ พร้อมลุยพร้อมลุย โอเคครับเพื่อนๆไปลุยกัน สมาชิกนะโอ้โหยืนเป็นหน้ากระดานเลยนะครับนี่
พี่พร้อมยางพร้อมยาง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
เตรียมตัวนะครับนี่นาโกะนาโกะเตรียมปล่อยตัวนะครับ
เขาวิ่งอยู่เลยนู่นน่ะ อากาศน้ำเช้าปลาใหญ่นะครับฝนตกหนักสองวันขอให้โชคดีเริ่มเลยครับ
นี่ไงผมก่อนแล้วพี่
วิ่งเหมือนแข่งสวายนะครับ
ปลาสายตัวนะครับปลาสายตัวนะพี่
ซ้ายหรือขวาครับ
ปลาสายตัวนะพี่
อือหือ
บอกแล้วแม่งกูยังแดกเลย
ยกเหมือนแข่งสวายเลยนะครับ ทางนี้โล่งแล้วเดินเดินมาเลยครับ
ปลาขวาตัวนะครับพี่ปลาขวาตัวนะ
ดูแลกันด้วยนะครับดูแลกันด้วยนะครับ
ขวาตัวนะขวาตัวขวาตัวนะพี่ขวาตัวนะครับ
โอ้โห
ยกออกไปนะครับขาดขาดก็ว่ากันตามหน้างานเลยนะครับ
โห โอ้โห ตีไม่ได้เลย โหตีไม่ได้เลยต้องย้าย
สวิงมีเตรียมพร้อมนะครับ
ตีไม่ได้เลย
สายตัวนะพี่สายตัวผมตัวนะ
หลังวิ่งระวังด้วยนะหลังวิ่งระวังด้วยนะครับ
เดินไปเลยพี่รีบเดินไปเลย
โอ้โหเหี้ย ครับ ไม่แน่ใจครับ โอ้โหแต่น่าจะพันกัน
อัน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 นี้ครับ
โอ้โห
มีอยู่คันหนึ่งของใครครับเหยื่อ
ปลดเหยื่อเลยครับปลดเหยื่อเลย
โอ้โห
ปลดไม่ได้ครับปลดไม่ได้
โอ้โห
โอ้กี่เส้นเนี่ย ผมอยู่บน
โอ้โห เดี๋ยวนะติดไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วครับ
ตัดอะไรตัดได้ไหม
โอ้โหแต่ เดี๋ยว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 
ปลาอยู่ด้วยใช่อยู่กันหมดเลยนะ
โอ้โห โอ้โหน่าจะ ฮะตีไม่ได้ตีไม่ได้ อ่ะเนี่ยของผมของผม
ออกไม่ได้แล้วผม
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ปลาอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวนะ โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวนะอ่ะหย่อนแล้วหย่อนแล้วครับ
ป้าช่วยหน่อยป้า
เดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันติดปลายคัน
ถ้าไม่เอาเหยื่อตัวนี้ออกผมบอกเลยพวกพี่ลำบากแน่
ไม่ได้ไม่ได้
ตัดได้เลยนะผมให้ตัดด้วยนะเนี่ย พี่พี่
โอ้โห
พี่โก้มีกรรไกรป่ะพี่โก้
เดี๋ยวนะโทษนะครับ โอ้โหอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องตัดแล้วครับ
ตัดตัดผมให้ตัดอยู่แล้วเนี่ย
โอเคฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะ
ออกไงให้ถ้าไม่ตัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ตัดปลายสายพี่
โอ้โหเดี๋ยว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 
ตัดหัวแบตผมนะ
โทษนะครับโทษนะครับ
โอ้ได้คือโอ้โห เดี๋ยวนะ
พี่ตัดตัดตัดหัวช็อกนะตัดหัวช็อกหน้ากิ๊บเลยนะ
ฮัลโหล เออเดี๋ยวมามาฟังพี่
เดี๋ยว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  อ่ะหย่อนหย่อนแล้วครับตัวนี้หย่อนแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหย่อนอันนี้
แล้วพี่ตัดหน้า ตัดหน้ากิ๊บเลยตัดหน้ากิ๊บเลย
อ่ะเนี่ย
มันมันจะโต๊ะมันไม่มีไฟตักอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ตัดนั่นแหละพี่ตัด
ตัดนี้นะ
ใช่ตัดไปเลย งั้นพี่ไม่ได้ตกกันแน่ นั่นแหละครับแล้วโยนเบ็ด
โอ้โหไม่ได้
เนี่ยนะตัวตัดตัวนี้ให้ผมก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดนี้เหรอ
ใช่ใช่
ตัดเลยนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ่ะใช่เปล่า
ไม่ใช่อันนี้ดูดูเส้น
อันนี้เส้นใครอ่ะ
ปลาติดอยู่พี่พี่ตัดที่เส้นที่มันมันไม่มีปลา
ไหนอ่ะ
ไอ้เส้นนี้
ปลาติดอันไหนอ่ะตัดเส้นไหนบอก
ปลาปลาติดสายผม
โอเคตัดเส้นนี้นะเอ้ยอย่าอย่ากระตุกเลยพี่พี่ผมจะตัดอยู่
ยังอยู่
นี่มันติดอยู่บนต้นไม้นี่
ปลาผมไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ น้าเข้าไปไหนแล้ว โอ้โห
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้วิทย์ <laughs> พันที่ผายเลย
มานี่มานี่
โอ้โห
ระวังหลังพี่
พี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ยขาดโอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โดนโดนสาย
ขวาขวาขวาพี่ขวา
โดนสาย
ผมปิดฝายแล้ว
สายผมสายผมสายพี่เองครับคิว ปลดเหยื่อให้เลยครับปลดเหยื่อให้หน่อย
ผมอยู่หน้าพี่แล้วอยู่หน้าพี่แล้วนะอยู่หน้าพี่ตัวนะ
ได้ไหม โทษนะโทษโทษ
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว gripper มีไหม
รูดไปเลย ขาดไปเลย
หนีบปากเลย
ลงไงพี่ลง
หนีบหนีบหนีบให้แน่น
เมื่อกี้แม่งตัวใหญ่แม่งกัด
ขาดได้ยัง
เสียดาย หลุดแล้วดิพี่เขาพันกันหมดเลย
โอ้โหนี่ก็ขอบคุณ
โทษพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโหจะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ยเหยื่อ <laughs> โอ้โหเฮียเอ้ย โอ้โห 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 กอไม้ โอ้โหกอไม้ เห็นนะอ่ะยกโดดปุ๊บ
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
โอ้โหเฮีย โทษโทษ ติดอะไรวะ อ๋อติดนี่โอเค ว้าว โอ้โห มันเทิงเลย รอด อุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ อ่ะ
ระวังระวังคันครับระวังคัน
รถสายครับรถสายรถสาย
ฮะโอ้โทษครับ มีเปล่ามีเปล่า
บีแบทดูมาเอานี่
ได้กี่ตัวแล้วอุ้ยว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าเหยียบสาย <laughs> ฮะ
ขาดไปสองตัว บีแบทมีไหมบีแบทตัวไหนก็ได้บีแบทอ่ะ
โอ้ยอยู่ใน
เป็นเหยื่อ
มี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  โอ้วุ่นวายมากตอนนี้ระวังหลังนะครับนะโทษโทษ ฮะ ยังเลย ยังไม่กัดสักทีเลยเนี่ย ไอตอนกัดก็พันกับเขา
ฝั่งโน้นผมให้เข้าเลยนะครับ ตีห้ามเกินแนวนะ เข้าได้เลยทางประตูน้ำอ่ะ
โอ้ยไปไปเขาเขาเฮ็ดอีหยังไปมันมันพันกัน
มันไม่ได้ปลา มันก็อยากให้ได้ปลาทุกคน
แจ๋วครับแจ๋วครับ
เข้ามาทางประตูน้ำได้แต่ตีห้ามเลยแนวออกมา แต่เข้ามาตรงนี้ ที่ไม่ชนแนวกันน่ะผมก็อยากให้ได้ปลาทุกคนนะเอาเข้าเลยเข้าเลย
ไม่เข้าไม่คล่อมครับ ไม่คล่อมครับ เฮ้ย
ให้เลยแนวออกไปนะครับ ไม่ตีมาแนวนี้นะ ตีไปทางตัวทิศตะวันออกอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้น โอ้หย่อนไงไม่ได้นั่นน่ะ โอ้ยงั้นตีมาก็พันหมดอ่ะ โอ้โหตีงั้นตาย ลุงหมานตีขวางเลย เอาอีกแล้วลุงหมาน ลุงหมานจะเป็นไวรัลใช่ไหม อีกเนี่ยแกตีขวางมันนู่นน่ะ โอ้โห โทษนะจ๊ะข้างหลังนะจ๊ะ นายยิ้มโดนยัง นายยิ้มหายไปไหนเนี่ย
ระวังหลังนะครับ
ไปทางไหนกันนะ โอ้
โอ้ผมที่คอม
เออเอ้ย
โทษนะครับ
เดี๋ยว
นะเห็นไหมบอกแล้ว
โทษนะครับโทษนะผมคล่อมหลายคนเลยขอโทษขอโทษครับขอคล่อมโทษนะครับ
ตั้งใจป่ะ
ไม่ตั้งใจ
กี่ตัวเนี่ย
หูยไม่โดนเลยโดนก็โดนก็ขาด
เหรอ โอ้โหดีได้ในว่าพีอีสี่ไง
พันกันนะ พันขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห แล้วโยงเงินไม่พันกูว่าแล้ว
โอ้โหพันไม่รู้กี่
นั่นไง
กี่ตัวแล้วครับ
ตัวเดียวผม
โอ้
กัดตัวเดียวด้วย
ฮะ ตัดด้วย
กัดตัวหนึ่ง
อ๋อกัดตัว
แค่ตัวเดียวแล้วก็ได้แค่ตัวเดียวนั่นแหละ
หายแล้ว อือหือ
เสียเวลาตอนที่ที่คนกินแล้วคนไม่เอาขึ้นเนี่ยรวบเลย
นี่แหละผมโดนรวบไปเนี่ย
ตัดกันพัน
ลงไป
เสียเวลาเลยกัน
พยางลงไปตึกซัดเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยฟูบโอ้โห
เฮ้ยพี่เอางั้นเลยเหรอ
ตัดเนี่ยปล่อยคันทิ้งไปเลยผม
เฮ้ยไปก่อนเว้ยไอ้เหี้ยแม่งยังไงก็ไม่รู้ แม่งเหมือนกับดักอะไรก็ไม่รู้
เอาเอา สายใครดิ แต่เช้าโดนไปทีนึงแล้วก็พันขาดนะ ตอนนี้ก็มาหาตัวต่อไปยังไม่โดนอีกเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆไป โดนโดนสายนะ โดนสายครับ
ครับครับ นะเก็บเลย
ครับผม แป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เก็บเก็บแล้วปลดเหยื่อกันนะครับ
น่าจะรอดอยู่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอ๋อลูดลงไปอีก
หลุดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลุดเหรอ
ไม่ไม่หลุดครับมันไหลไปนู่น
ผมนึกว่าน้าขึ้นแล้วก็เลยตีไปโทษทีครับ
ยังยังยัง โอ้น้าต้องโอ้ต้องกอสายตามนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นน้าสายสายน้าพันแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่ไม่ โอ้โหกระพง กระพงกัด กัดเหยื่อนะ เอานะกอสายด่วน
ไปเลยเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะดีดีนะเอาเอาให้เลยเดี๋ยวขึ้นให้ตีเลยอ่ะ
แม่ <laughs> เห็นตัวเลยอะ
มันมันออกไปยังเหยื่อผมออกไปยัง
ออกมาแล้วกอได้เลย
มันจะเข้าหญ้าดิ
ไม่เข้านะ
โอเค
ตบเด็กครับ
วันนี้รวยไหมอ่ะ
ไม่รวยครับ ไม่รวย
เห็นอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
โอ้โหพันสองต้องตัดสองคันอะ
โอ้ผมอยู่ตรงนู้นไม่โดนเลยวิ่งไปตรงนู้นก็โอ้โห
พอตีลงไปปลากินปุ๊บก็พันหมดแล้ว
พัน
ไม่รู้สายใครเป็นสายใครโอ้เสียเวลาผมก็เลยปล่อยให้เขาแกะแก้ให้ <laughs> แล้วก็เอาคันใหม่ไปตีก็โดนอีก <laughs> ก็เลยให้เขาแก้ให้อีกผมก็เลยเอาคันมาตีแถวนี้ ไม่โดนครับ มาโดนไซส์ บิ่มตรงเนี้ย
ได้ใช้ใหญ่บ้างไหม
ไม่โดนเลยครับ น้าเขาโดนไซส์ใหญ่ๆนั้นโดนนวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ครับ หืมผมว่านวลจันทร์นะ ครับ โอ้ยพีครับ <laughs> หรือปลาสาก ฮะ กัดครับ อ๋อนวลจันทร์คีบออกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆแปะเอาครับ ผมว่าไอ้สากไอ้สาก ประสากครับ ครับ ของอร่อยแล้ว <laughs> อ่าของ
นี่ไหลตัวด้วยนะสาก
ของอร่อย
แต่เหยื่อมากระเติงเลยอ่ะ
โอ้ ลงน้ำได้ไหมครับ
ลงเลยครับ
โอ้ ขอที่ช้อนหน่อยได้ไหมครับมีมีไหม เนี่ย ขออนุญาตลงน้ำเลยนะติดแล้ว ไม่ไม่ ครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ ยังครับยัง โอ้โห ครับครับ สะอาดครับ เรียบร้อย โอ้ย ครับ ครับครับ โยน นี่นะเพื่อนๆโยนโยนมาเลยครับพี่ ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่เข้าด้วย สิบหายละ โอ้ เรียบร้อย นี่ครับเพื่อนๆสากไซส์สวยสี จาก โอ เอส พี ครับ นะครับลุงหมานมาแล้วนะ ดูปลาลุงหมานหน่อย วันนี้
หางด้วยหางไม่สมประกอบด้วยดูหาง
โอ้โห
มันถึงว่ายไม่เป็น
ดู กี่ตัวครับวันนี้
ตัวเดียวตั้งตรงไหน
โอ้โห
อย่าเฮ็ดกูจะถีบหนาวแค่นี้
มันเอามันรอครับออกกล้องต้องเราต้องพูดเพราะๆอ่าอ่าโอเค
ครับครับครับโอเค มึงอย่าเอามือออกบอกเลย
นี่นะ นี่นะ
อันเนี้ยอันเนี้ยปลาบ่อนี้น่าจะเยอะจริงไอ้โก้มถึงได้ขนาดนี้
นี่นี่นี่ โอ้โห ดูสิ
นั่นน่ะ
โอ้โห ดูดิ
นี่กูนี่นี่กูลอง
เต็มเลยครับผลงาน
ปลาอะไรเลยโก้
เฮ้ย อันนี้ของนะ
เห็นไหมเห็นไหม
รวยครับ เห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้นี่รวยรวยกันนะ
เอาลุงอ้วนเอา
ฮะ เจ้า
แต่เมื่อเช้าถ้ามันไม่ไม่
ไม่เจอเกิดจลาจลนะ
ไม่กระจัดกระจายไม่
ครับ โอ้โห นี่
กันก็
มีไซส์อยู่นะ
ยังนี่อยู่
<laughs> โอ้โห นี่ โอ้ย พอได้อยู่ พอได้อยู่ ขายน่าจะมีประมาณห้าพันครับตอนนี้
เหรอนะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ ถ่ายช่วงเช้าเฉยๆเพราะว่า ช่วงเดือดแล้วก็ผมพอผม ปลามันกัดดีตรงหน้าประตูแล้วก็นี้สายมัน สายมันพันไปสองสายเลยก็ตัดขาดไปเลย แล้วก็ผมก็เลยมาออกมาตีข้างนอก ก็โดนตรงริมถนนเคาะ เกะหนึ่งศูนย์ห้า ก็โดนบิ่มบิ่มสามตัวแล้วก็มีไซส์โลกว่าๆอีกตัวหนึ่งครับ ก็ เรียบร้อยครับวันนี้ส่งแชร์ โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว มาดูปลานะ โอเคครับ นี่นะครับ ใส่ ไม่รอดครับวันนี้ <laughs> ก็ยืนถูกที่ครับ แต่ โชคไม่ดีก็คือตีไปแล้วมันมันพันกันเยอะมากก็เลยต้อง ตัดสาย ทำให้เสียเวลาสองเส้นเลยครับ ลอกสองคันเลยดีเอามาเอามาสี่ชุดก็เลย มาเอาคันคันชุดเล็กตี ก็ไม่โดนตัวใหญ่เลยนะวันนี้ ก็โอเคครับ ถือว่าได้ โดยรวมปลาขึ้นดีนะ สิบเอ็ดโมงมีลงสดแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีสดเพราะว่าผม ตีแต่เหยื่อปลอม โอเคครับเพื่อนๆก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันอาทิตย์อาทิตย์หน้านะครับกับสำหรับกระพงวังสายลุยโอเคครับฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับครับ